อีซู สายซิ่งสี่ประตูสีขาวคันนี้เลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอีซูสีขาวสีเดิมรถเดิมนะครับ คันนี้นะรถไม่เคยทำเครื่องมานะครับ ทุกจุดเดิมหมด เราใส่แม็กเราใส่เปลี่ยนยางให้กระบะ liner ยังอยู่นะครับ รถสวยนะ คันนี้ได้สี่ประตูสีขาวแบบนี้ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ ได้แม็กใหม่ยางใหม่เราใส่ให้ไปกับลูกค้าด้วยนะ อีซูคันนี้นะครับ พวงมาลัยเดิม วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้ปกตินะครับผม ห้องผู้โดยสารสะอาดนะครับ ไม่มีเลอะเบาะผ้ายังสวยอยู่เลยนะครับ เบาะผ้าเดิมเราไม่มีเปลี่ยนนะครับ อีซูสีขาวคันนี้นะครับ เครื่องนะครับ เปลี่ยนท่ออินเตอร์กันความร้อนมาให้แล้วนะครับ เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมด เราเปลี่ยนแค่ท่ออินเตอร์มาให้นะครับ กันความร้อนวิ่งยาวๆได้ดีเลยนะครับ อีซูสีขาวสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ คันนี้นะ รถปี สองพันสิบสอง ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ค่างวด แปดพัน กว่าบาท เราช่วยผ่อนให้ สามพัน ตลอดสิ้นปี ผ่อนห้างวดแค่ ห้าพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน เอาน้ำมันเต็มถังกลับไปไปหนึ่งถังนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ อีซู สี่ประตูคันนี้นะ สีขาวตัวเตี้ยสนใจนะ inbox หรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สอง สาม เก้า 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 หก นะครับ